สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเจสูเราเหมือนเดิมครับโอ้โหเดิมตึบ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  ไป เกี่ยวหญ้าให้ ไม้บัฟฟาโล คุณพ่อไปตัดตัดตัดไม้มาบ่
ได้สองท่อน
ตัดได้สองท่อนนะครับจะมาช่วย คุณแม่เอา เอ่อหญ้านะครับใส่
เกี่ยวกับเหงา น้ำไหลเลย
กำลังเจ้าคือโบเกียวหวังเงี้ยวๆกันวะ
เอาเร็ว
คือ เดี๋ยวให้เด็กๆมาเกี่ยวไปให้ช้างด้วยนะ ตรงยาวๆก็มี เกี่ยวแป๊บเดียว เต็มรถก็ได้ช้างกิน บวกกับเอ่ออะไรนะ สับปะรดนะครับ ก็อิ่ม แต่ว่ากินทีมีแค้น แค้นก็คือแบบ ก็แค้นนั่นแหละจุกอะ ติดคอ นะกินไปกินไปหญ้าสวยมากครับ ส่วนหญ้าที่เราปลูกก็ กำลังขึ้นอยู่ถ้าไม่นานเรามีน้ำพอ เขา
น้ำเขาเขาเปิดใส่
เขาเขาเปิดน้ำครับดูดน้ำจากแม่น้ำมาแล้วมัน
มันจะมีหมดเขาเขานำเขาเขาถอกมาแล้วมีหมด
อืม
มีหมูเอาครับกินไปหา
เปิดมานี่แหละ
แล้วเขาก็ทิมใส่แปลงหญ้าเราเลยใช่ไหม อืม
เต็มเลย
สวยงามมากครับ ถ้าเราเกี่ยว หมดนี่มันอันนี้ไม่พอ
โอ้
เยอะเลย
สบายเลยยาควายปีนี้
หญ้าช้างด้วยนะ
บ่ยากดอกยาคุ้ยอันนี้
ส่วนส่วนตรงที่เราปลูกก็เกิดอยู่นะครับ
สวยงามแน่บ่งามแน่
อืมสวยบ้างไม่สวยบ้างนะ
แต่ตอนเดียวนะแต่ยังอยู่ด้วย
เรา เราก็คิดว่าเขาชอบน้ำใช่ไหมตรงนั้นก็เกิดเป็นยำยำยำ แต่รอดูตอสองนะว่าจะ สวยงามไหมนะ แต่ที่สวยจริงๆก็คือหญ้านะครับ หญ้าแบบหญ้าทั่วไปวัชพืชนะฮะ อืม ดูฮะ นึกว่าต้นข้าว ที่ไหนได้ต้นหญ้าแต่ว่าใน ในนานี่คือข้าวไหมแม่
เอาแน่ยาแน่
ข้าวในยาแน่
ยาละหลายกว่า
ก็จะเกี่ยวให้ วัว
อ้วนเลย
ให้ควายให้ช้าง
ไอ้ก็ย่าให้ขึ้นมาด้วยแหละ
อันนี้รถหนึ่งนี่ได้ ก็สิบห้าตัวด้วยนะ
ทำไมทำไม
คนละหอบละหอบไปนะ
เพื่อนมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ ผสมกัน
เสียงเหมือนรถท่านนายพลมาเลยฮะ ใช่ไหม
แม่น
ใส่มาเก็บสวยนี่ อาชีพแม่ นายพลมาเก็บสวยแล้วครับ ใส่เกียร์หนึ่ง เหยียบไปเลย เออดีมากดีมาก ยังยังยังคล่องใจคล่องใจแล้ว คล่องใจแล้วคุณแม่ นายพลเราคล่องใจแล้ว
ย่างไปเบิ่ง
เฮ้ย มาทำอะไรในพื้นที่นาฉัน นายพลคล่องใจแล้ว
พ่อบ่ซำนี่ น้องสิคุ้ยมันคำก็ไปปล่อยคุ้ยของพ่อกันมันมืด
อืม
ดูมีหักมั้ง
น้ำมันหลายถือว่า
น้ำเยอะมากเลย ใช่คุณแม่
อืมแต่มันก็สร้างมันเถาะหลายก็จะได้มันก็บกเบิดบ่พอสามมื้อ
อืม สามวันก็
เพราะว่าเขาก็เซาเอากันเบิดแล้วล่ะ
อ่า นายพลจ่ายซองมาแล้วครับ ใส่ซองมาเดี๋ยวนี้ โดยเฉพาะไอ้คนไทยเนี่ย คือคนเจ้าของโครงการ ใส่ซองมาเดี๋ยวนี้ นี่เยอะเยอะเยอะ กระดิกซองนะครับ อืม อืมอืม มองซ้ายมองขวา เทป มีอะไรอีก เอา จ่ายไม่ครบ ไม่อยากมีปัญหาจ่ายไม่ครบ ครับโทรตามเด็กๆให้มาเกี่ยวหญ้านะสิทธิ์เสงบอก กินเลี้ยงอยู่บอกงี้โอ้โห สุดยอด แต่ดูหญ้าฝั่งนู้นเกิดดีนะ เกิดเดี๋ยวรอดูต่อ สองต่อสาม ว่าจะแจกควานช้างจะได้แจกไหมเนี่ย <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็เกิดอยู่นะครับอาจจะ เกิดไม่ถี่แต่ก็เกิดมานงมาแดงมานงมาแดงมับ นี่ เนี่ยที่ปลูกแบบ โคกๆนี่เกิดดีจังเลย อันนี้อะไร คุณตามาทำอะไรไว้ตรงนี้ ก็ ไม่รู้เหมือนกันคุณตาทำอะไรไว้ พื้นที่นี้ไม่เคยแห้งเลย แห้งอยู่แต่ว่า ก็มีน้ำมาเรื่อยๆก็เขียวขึ้นมาอีก น้ำเยอะมากครับ เยอะมากเลย บริเวณนู้นสวยอยู่ ครับน่าจะ ใช้สักต่อสอง ต่อสองต่อสามน่าจะได้แบบแตกแตกกอเยอะ คงจะ ดี เนเปียบอกตายแล้ว ต้นจมน้ำเลย อืม <laughs> อืม
ฮะ นี่เต็มเลย
น้ำเต็มเลย
ดีแล้ว
อ่ะถือว่าดีแล้ว
ก็ดีใจอยู่ แต่ว่าเสียใจดอกน้ำเต็ม
ใครไม่เสียใจ
เพราะว่าจังไรมันก็บุกเศร้าเอาน้ำกันนะ
อืม
เขาสิเศร้าเอาน้ำแล้วเอาปุ๋ยใส่ตะ มันก็งามอยู่เด้อล่ะ
อืม
นี่มีเอาจอบกบเลยเอาจอบขุดขุดขี้ดินกบมันขึ้นแน่เลย
อืม อืม
เอาคุ้ยมากเลยแย่เลยค่ะนี่ไม่ได้เอามากบอีก
อืม ดู
เฮ็ดแค่สองมือเองมื้อนี้
อืม
เอาปุ๋ยใส่อีก จืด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 
อืม
หึ งาน
อืม
น้าไม่ใช่หลอกก็เกิดดีอยู่ได้เอาหุ่นไว้น้อยๆเอง
อืม ฟังฟังผุ่นหยางามบ่แม่ฟังน้องผุ่นอ่ะ
หญ้ายังหญ้าคุ้ยบ่
อืม
งามบ่
หยาสร้างกันละ สร้างก็กินดี กินคำทีนี่ติดแขนแขนคอ
เอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเอาเอาหุ่นมันแหมเกี่ยวเอาหุ่นไอ้
อืม
อ้อมอ้อมต้นมันแหมเอาให้คุ้ยกิน
อืม
ว่าสิให้พ่อเอาเอารถอะไรไหมต้องตัดตัดหล่องกลางไป ซิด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 นี่คือ
อืม
ซิดซิดกลางแล้วเอาขาเหยียบเหยียบเหยียบ
ได้ครับได้ครับ สวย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  คือแล้วคือแล้ว กินทั้งปีก็ไม่หมด
อยากกล้วยผมได้คิดแล้ว
อย่างนะ
อยากกล้วยบ่ได้คิดแล้ว
โอ้ยหญ้าช้างก็อยู่ตรงกลางนะครับ
ไม่ใช่เขามาเกี่ยวเอาวะนี่คนละไอ้หมู่ไอ้ชื่นหมู่อีลำพูนมาคนละถุงปุ๋ยนี่สองถุงปุ๋ย
อืมหญ้าช้างตรงนี้ หญ้าหญ้าควายก็ประมาณตรงนี้ อืม
ลูกน้องมันขยัน เกี่ยวคนละสองถุงปุ๋ยสามถุงปุ๋ยก็มันกินไปละ
อ่ะพ่อไปแล้วบ่
ไปเลย ขยันบ่นั่น เกี่ยวอย่างน้ำข้าวเดียวเองเต็มถุงปุ๋ย
อืม
แป๊บเดียว มันไม่มีเวลามันอยากมันคุ้ยกันมันมีเวลานะ
อืม อืม
วันเสาร์มันก็อยากออกคอกก็ต้องปล่อยมันไปกินเฟืองก่อน
อืม
ปล่อยไปผูกไว้มันอยู่ห่มกินเฟือง
วิวดี
แล้วยังค่อยออกมาตัดหญ้าให้มันกิน นี่มันขึ้นเห็นบ่ถ้ามันบ่มีน้ำมันสิบ่ขึ้นในวัชพืช
อืม
มันมีน้ำก็ดีมันสิได้ขึ้นพวกวัชพืชพวกหญ้าเออมันจะให้ควายกิน
อืม
ดีแล้ว
สวยงามตามท้องเรื่อง
อืม
ไป
ไป
ผมเอาช้างไปผสมพันธุ์ก่อนนะฮะ สวัสดีครับ